สวัสดีครับพ้อกันอีกแล้วนะครับกับ TF ธนภัทรเจริญฟาร์มบริการตำบลหนองแวงโสกพระอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็ ช่วงเช้าๆนะครับ จะพาชมบรรยากาศนะ แปลงหญ้าของเรานะครับ ตอนเช้าก็คือช่องของผมก็จะ อ่าเลี้ยงวัวนะครับ ของผม ปลูกหญ้าเลี้ยงวัวนะครับ ทำการเกษตรนะครับ ตอนนี้ก็ หลังจากที่คุยไปคลิปที่แล้วได้ได้แนวคิดว่าจะปลูกกล้วยด้วยนะครับ จะปลูกกล้วยน้ำนะครับนี่ ตอนนี้เรายืนอยู่ถนนนะครับ ยืนอยู่ถนนหลังหมู่บ้านนะครับหมู่บ้านเขาบ้านเขาอยู่ตรงหันกหน้าเขานะครับ ที่ปลูกข้าวโพด อ่าตรงนี้เป็นถนนแล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็นสระน้ำต้นทุนของเรานะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในนะครับ เข้ามาด้านในแล้วนะครับอ่าเมื่อวานยืน คุยอยู่ตรงคลิปนี้นะครับ เมื่อวาน อ่าอยู่ตรงมุมนี้นะครับ ตอนนั้นมันค่ำแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือดูกล้วยนะครับนี่ ของเรา ก็คือมองแล้วผมจะ ปลูกกล้วยด้วยนะครับ เดี๋ยว ความน่าจะเป็นไปได้นะครับ ได้แนวคิดใหม่แล้วนะครับ ได้แนวคิดใหม่แล้ว จะปลูกกล้วยด้วยนะครับ จะปลูกกล้วยในแปลงหญ้านะครับ แปลงหญ้า อันนี้เป็นความคิดตั้งต้นไว้ก่อนนะครับ ความคิดตั้งต้นไว้ก่อน ก็เป็นช่องเกี่ยวกับการเลี้ยงวัวนะครับ เลี้ยงวัวต้นน้ำนะครับ เลี้ยงวัวต้นน้ำปลูกหญ้าเลี้ยงวัวต้นน้ำนะครับ นี่ กล้วยของเรา ก็ยังไม่ไปไหนมาไหนนะครับ นี่ก็ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ พอหน้าแล้ง ก็ไม่มีน้ำลดนะครับเพิ่งเพิ่งจะมีน้ำเนี่ยเพิ่งจะมีน้ำต้นทุนของเราแปลงนี้นะครับ ตอนนี้ช่วงเช้าก็รถก็เยอะนะครับ วิ่ง รถ เอ่ย วัวเอ่ยนะครับ ไปทำงานนะครับ คนก็ เริ่มออก ทำงานกันแล้วนะครับนี่ สระน้ำของเราก็น้ำต้นทุนของเรานะครับกำลังได้ตุนน้ำขึ้นมา เยอะในระดับหนึ่งนะครับ นี่ กล้วยก็ กล้วยขอบสระก็จะงามเฉพาะฝั่งข้างหลังที่ผมเดินผ่านมาตรงนั้นนะครับ ตรงนี้ก็ได้กินไปแล้วหนึ่งเครือนะครับนี่ตรงมุมนี้นะครับอ่า ส่วนตรงนี้ก็กำลังจะ กำลังจะตั้งตัวได้นะครับ ปลูกมาก่อน ปลูกมาหกเจ็ดเดือนแล้วนะครับ แต่ว่าไม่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 ได้บำรุงไม่ได้รดนะครับเนี่ยอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยปลูกแล้วนะครับ ปลูกทดลองนะครับ คาดว่าวันนี้ ก็ยังยังยังไม่น่าจะเต็มหรอกยังยังไม่น่าจะล้นอีกสองสามวันนะครับ ก็ดูแปลงหญ้านะครับหญ้าไนท์นะครับ ตอนนี้คือหญ้าไนท์ บรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับเนี่ย สำรวจนะครับสำรวจนี่แปลงต้นทุนของเรานะครับ นี่คือแปลง อ่าสระน้ำต้นทุนของเรา ไม่ถึงไร่นะครับสระนี้แค่ ครึ่งงาน งานหนึ่งนะ ตีไปประมาณงานหนึ่ง ไม่ถึงสองงานนะครับ แต่ก็ลึกลึกลึกใช้ได้นะครับ ลึกใช้ได้ ก็ตอนนี้ก็อยู่ในระดับที่ เรียกว่าอะไรนะ อยู่ในระดับที่ อพอใจแล้วสระนี้นะครับสระลูกนี้เพราะว่าบริหารน้ำน่าจะบริหารได้เขาเรียกว่าอะไรน่าจะบริหารได้พอเพียงสำหรับ แปลงนี้สิบไร่นะครับ อันนี้กล้วย กอนนี้ยังยังยังไม่ได้ผลผลิตนะครับยังไม่ได้ผลผลิตแค่อยู่ในช่วงกำลังตั้งตัวนะครับทำไมถึงพูดอย่างนั้นครับมันสูงนะครับมันสูงมันไม่ได้รับน้ำนะครับเรา ผมก็เลย จะเอารอบนี้ให้น้ำมันเต็มสระนะครับให้ล้นเลยนะครับล้นออกขอบสระเลยเพราะว่า อ่าปลูกกล้วยปลูกอะไรที่ตรงเนี้ยตรงข้างๆเนี้ยจะได้แบบ จะได้น้ำด้วยเออจะได้ เขาเรียกว่าอะไรนะจะได้รับอานิสงส์จากน้ำนะครับเนี่ย ก็อยู่ในช่วงนี้ครับแปลงนี้ของเรา จริงๆวันนี้เราวางแผนไว้ว่า จะพ่น พ่นปุ๋ยนะครับพ่นปุ๋ยยูเรีย สี่หกศูนย์ศูนย์ ผสมน้ำพ่นนะครับหนึ่งไร่ต่อหนึ่งกิโลกรัมนะครับหนึ่งไร่ต่อหนึ่งกิโลกรัมหนึ่งไร่ต่อหนึ่งกิโลกรัมนี่เยอะแล้วนะครับเนี่ยเยอะถือว่าเยอะแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ซื้อปุ๋ยมานะครับก็คือตั้งแต่ที่ทำมาเนี่ยเพิ่งได้พ่นไปรอบเดียวนะครับ ขี้หมูก็ยังไม่ได้หว่านนะครับขี้หมูก็ยังอยู่ในกระสอบอยู่นะครับเนี่ย คือบางทีมันก็ไม่ได้ทำนะครับบางที บางทีก็วางแผนไว้ก็ไม่ได้ทำเหมือนกับตอนนี้วางแผนไว้ว่าจะปลูกอ่า จะปลูกกล้วยนะครับจะปลูกกล้วยด้วย ปลูกกล้วย แต่ว่าไม่รู้จะได้ทำหรือเปล่านะครับ พาเดินมาชมนี่ครับข้างๆนะครับบรรยากาศนะ บรรยากาศหน้างานของแปลงหญ้าที่เราทำว่าเราทำอะไรไปบ้างนะครับเราจะมีปรับเปลี่ยนอะไรเพิ่มเติมนะครับนี่ คือในมองอันนี้คือในช่วงของการทำนะครับอันนี้คือในช่วงของการเขาเรียกว่าอะไรนะของการทำ คือมันยังไม่เสร็จมันมันก็เลยบ่สวยงามมันก็มันก็ไม่ใช่ภาพที่เขาเรียกว่าอะไรนะภาพที่สวยงาม ที่เบิ้งแบบที่เอ่อเขาถ่ายความสำเร็จให้ดูนะครับอันนี้คือมันยังไม่สำเร็จนะครับ คืออยู่ในช่วงระหว่างการทำ คืออยู่ในช่วงระหว่างการเฮ็ดมันก็ได้ส่ำนี้แหละครับเนี่ย ก็รูปภาพที่ออกมาอาจจะไม่สวยงามอาจจะไม่ไอ้นี่นะครับแต่ว่าเป็นภาพจริงที่เราเป็นเกษตรกร ทำแล้วก็นำเสนอนะครับนำเสนอเพื่อให้เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับนำเสนอเพื่อได้เรียนรู้ไปด้วยกัน อันไหนดีก็เรียนรู้ไปด้วยกันก็ทำนะครับสำหรับคนที่เลี้ยงวัวส่วนอันไหนไม่ดีหรือทำแล้วไม่ประสบความสำเร็จผมเป็นคนทดลองให้แล้วก็ไม่ต้องทำนะครับเออ ก็ไม่ต้องทำก็ตัดสินใจเองได้สอบถามเพิ่มข้อมูลเพิ่มเติมได้ผมตอบได้นะครับเออในส่วนที่ผมทำแล้ว ผมมีข้อมูลผมตอบได้ อยากถามมาว่าหญ้านี่จะไปเวไหนดีถ้าปลูกในแปลงนาอย่างเงี้ยไปหญ้าไหนนะไปหญ้าไหน ไปหญ้าไหนเลยนะครับ ปลูกในที่นานะถ้าปลูกในที่ดอน ที่ดอนที่โน้นที่เป็นโพ้นเป็นไฮเป็นเส้นกะ ลูซี่ไปเลยนะครับลูซี่ไปเลยถ้าระบบน้ำไม่มีก็ลูซี่นะ ฝนลงแล้วก็หว่าน แต่ถ้าจะให้ปลูกแล้วมีหน้าแล้งกินอย่างนี้ด้วยมันต้องมีระบบน้ำนะครับมีระบบน้ำแต่ว่าถ้ามีระบบน้ำแล้วปลูกหญ้าอะไรก็ได้นะปลูกปลูกปลูกหญ้าก็ได้ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ทำไมมัน ล้มเสาตรงนี้ทำไมมันล้ม ต้องได้เดี๋ยวฝนลงเดี๋ยวค่อยมา นี่เสาไม้นะครับเสามันล้มๆนะครับเซเซ เซไปฝั่งของอ่า ที่ข้างๆนะครับ เซเพราะว่ากลัวเราดันนะครับนี่ นี่แปลงนี้ที่ผมเหลือไว้ไม่ใช่เหลือไว้นะครับแปลงนี้ที่ผมปลูกหญ้าลูซี่ไปสองไร่ ประมาณสองไร่สองงานนะครับทั้งสองแปลงนั้นรวมกันสองไร่สองงานแต่มันตายหมดนะครับไม่ตายก็เหลือประมาณสิบต้นได้นะครับ ผมก็เลยมองว่าผมจะ ปลูกกล้วยด้วยนี่ผมจะปลูกกล้วยนะครับผมจะเอากล้วยมาปลูก ปลูกกล้วยในแปลงหญ้านะครับทำแปลงหญ้าไปด้วยแล้วก็ปลูกกล้วยไปด้วยนะครับนี่ที่ผมจะทำ แต่ประเด็นมันอยู่ที่ตรงว่า ผมนอนคิดแล้ว ผมยังได้สิปรับที่ได้นะครับผมยังไงทำยังไงผมจึงจะปรับที่ได้นะ หมายถึงว่าไอ้ที่จะปลูกกล้วยต้องยกร่องนะครับต้องยกร่องขึ้นมานี่นี่นะครับอ่าของ ที่รอดนะครับนี่ หญ้าลูซี่นะครับรอดเพราะว่ามันเป็นโนนนะครับตรงนี้ ผมทำยังไงผมถึงจะยกร่องตรงนี้ได้นะครับสั่งดินเข้ามาไหมหรือยังไง ถ้าผมสั่งดินเข้ามา ทำเป็นร่องปลูกกล้วย หรือว่าผมจะไถ ไถประกบกันนะครับเอาผานไถประกบกันเลย เนาะ วิ่งผานหก ไถนบเขาหากันนะครับ ปั้นแล้วก็ไถนบเขาหากันเนาะ ก็ได้อยู่แต่ว่า เนาะผมมองว่าในอนาคตเนี่ยถ้าเรามีกล้วยนะผมมีพื้นที่ขายด้วยนะผมมีหน้าร้านขายกล้วยนะ กล้วยผมมีหน้าร้านขายต้นก็อาจจะตัดไปสับให้วัวได้นะอย่างนี้ มองพื้นที่เกษตรผสมผสานนะครับแต่ว่าแปลงนี้ก็ต้องได้ปรับอีกนะครับจะปลูกก็ต้องได้ปรับแปลงอีกปรับพื้นที่แปลงอีกนะครับเนี่ย ยัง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 เรียบไม่เสมอนะครับเพราะว่าตอนที่ผมจ้าง พี่เขามาปรับให้นะพี่เขาก็ปรับสดแล้วก็ผมก็หว่านเลยนะครับผมไม่ได้ไล่ไล่น้ำนะครับ มันก็เลยไม่เรียบเท่าไหร่ก็เรียบในระดับหนึ่งกับ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้อยู่นะครับ แต่อย่างน้อยมันต้องได้สัก เก้าสิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างนั้นนะครับ ก็เลยต้องได้ปรับอีกนะครับต้องได้ปรับโดยการเอาน้ำเข้าปรับนะครับ ต้องเอาน้ำเข้าปรับเลยเพราะมันมา สิปรับโดยตาเป้าเนี่ย แล้วเอียงก็เคลื่อนมันเราเรียบเนี่ยโอ้ยากอยู่นะครับยากยากยาก ถึงจะวัดสายระดับน้ำแล้วก็ตอกกันนั้นก็ยากนะครับ อย่างยากนะครับต้องได้ปรับแบบ หลายรอบอยู่นะครับถ้าเป็นทำนานะได้ปรับเกือบทุกปีนะครับเพราะว่าหนึ่งปรับไปแล้วเวลาเราไถนะบางที ตรงมุมมันก็มันก็ลงเลิกมองมันโน้นมันก็ลงมาเลิกนะครับ มันก็จะเป็นสลับกันนะครับ มันก็เลยเป็นแบบเราต้องได้ถ้าทำนานน่ะสองปีสามปีน่ะต้องได้ปรับครั้งหนึ่งนะครับ บางปีไถเปิดไถเปิดห้องไถกบห้องสินะครับอัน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 นี้เว้าเรียงพื้นที่นะครับ ในการปรับพื้นที่เนาะ นี่อย่างแปลงนี้นะครับนี่ ซึ่งเราจะปลูกกล้วยได้ไหมปลูกได้นะครับ แต่ว่าเราจะทำ เราจะทำเขาเรียกว่าอะไรนะทำโนนขึ้นมา ไม่สูงนะครับ โนนไม่สูงนะโนนแค่แค่เตี้ยๆพอแล้วพอฤดูน้ำมาเนี่ย เราจะให้น้ำน้ำไม่ท่วมโนนแล้วระบายได้นะครับ แต่ว่าแปลงนี้ทำไม่ได้นะครับ เป็นแปลงแปลงรับน้ำแปลงที่ทำได้ก็คือสองแปลงเมื่อกี้แหละครับ ที่จะปลูกกล้วย ผมก็เลยมองไว้ว่า ผมกำลังคิดหาวิธีอยู่ ว่าผมจะจะทำยังไง หรือผมจะทำแค่สองแถวนะครับ ปลูกปลูกไว้แค่สองแถว เพื่อเป็นแนวทางก่อนนะครับ เพราะว่าทำไมถึงบอกว่าปลูกแค่หนึ่งแปลงสองแถวนะครับ เพราะว่าจะให้มี จะให้มีรถนะครับ จะให้มี พื้นที่ รถไถได้ทำงานนะครับ ได้ทำงานได้ทำงานหมายถึงว่าก็คือได้ปรับระดับพื้นดิน เพราะว่า ระดับพื้นที่เรา ในส่วนที่เราไม่ปลูกกล้วย เราก็จะปลูกหญ้าไหนเหมือนเดิมนะครับ ก็คือหนึ่งเอารถตัดเข้าได้สองรถไถอ่าลงปรับหน้าดินได้สะดวกนะครับบ่แม่นว่าปลูก ห่างกันสองเมตรสองเมตรจังซี่เนาะครับรถไถ อ่าทำงานยากไม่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 ได้นะครับ ของเราก็จะประมาณนี้วางแผนไว้นะครับ วางแผนไว้ว่าเพราะว่าเรายังไม่ได้ทำอะไรเลยนี่นี่ เรายังไม่ได้ปลูกอะไรเนี่ยครับวางแผนไว้นี่ท่อ พี วี ซี ก็ยังไม่ได้เก็บเข้าร่มนะครับ ตากแดดอยู่นี่นะครับ เนี่ย ข้อจำกัดนะครับ เดี๋ยวจะลากเข้าไปไว้ในร่มแล้ว เดี๋ยวสักหน่อยก่อน ก็พูดไปด้วยลากไปด้วยก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหานะ ก็ ของเราก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ที่เราวางแผนไว้ ก็ให้ชมบรรยากาศนะครับ บรรยากาศ ว่าในหนึ่งหนึ่งในหนึ่งวันน่ะ มันมีอะไรให้ทำมากมายนะครับ อยู่ที่ว่าเราจะทำไหมเออ อย่างของผมเนี่ยเฮ้ย คิดมาว่า ปลูกกันเฮียงก็ ปลูกกล้วยได้บ่จังสิเนาะเออ ก็ที่จริงไม่มีแผนในหัวเลยนะครับ ว่าจะปลูกกล้วยอยากทำเฉพาะ แปลงหญ้าอืดเลยนะครับ แต่ว่าทีนี้เราก็มองว่า มันก็ไม่ได้กระทบกันมากนะครับ หนึ่งพื้นที่ของปลูกหญ้าของเราก็เยอะอยู่เออ มันน่าจะได้อย่างสี่นะเขาเขาคิดนะครับ เราคิดว่ามันน่าจะได้เออ มันน่าจะปลูกได้ เราก็เลยคิดเพราะว่าฝั่งโน้นนะครับ ฝั่งโน้นปลูกต้นไม้นะครับไม้ยืนต้นนะ ปลูกไผ่ปลูกไม้ยืนต้น ปลูกยางนาไปแล้วไม่ประสบความสำเร็จนะครับ ลงทุนไป ร้อยต้นต้นละสิบบาท ไม่ประสบความสำเร็จนะครับ ปล่อยวัวลงกินหมดแล้ว กินแต่ไม่ไม่วัวมันไม่กินยางนานะครับแต่มันย่ำเฉยๆเนี่ยอย่างอย่างแปลงนี้นะครับพี่ชายปลูกไว้หมดแล้วนะก็ ก็อยู่ในช่วงของเขาเรียกว่าอะไรนะก็ เสียดายอยู่นะครับเสียดายอยู่ แต่ว่าคือความจำเป็นไงครับนี่พี่ชายปลูกไว้นะครับนี่ สองสองฝั่งนี้หมดเลยนะครับยางนานะครับพี่ชายปลูกไว้นะ วัวมันไม่กินนะครับวัวมันไม่กินแต่มันย่ำนะครับเนี่ย ฝั่งนี้มันย่ำตายลงไปหมดนะครับแต่ว่าฝั่งนี้เหลือฝั่งนี้เหลือฝั่งนี้ย่ำหมด ทุกคันนาเนี่ยพี่ชายปลูกต้นไม้พยุงกับยางนาไว้แล้วนะครับแต่ว่าวัวมันย่ำไม้พยุงอ่ะวัวกิน ไม้พยุงวัวผมกินแต่ว่ายางนาวัวผมไม่กินนะครับยางนาแต่มันย่ำ ก็เลยเป็นแบบว่า ให้มันทำหญ้าหญ้าให้เสร็จก่อนนะครับขอทำหญ้าให้มันเสร็จก่อน แล้วอยากจะปลูกค่อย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 ปลูกนะครับทำหญ้าให้เสร็จก่อน เพราะว่าบางบางรอบเหมือนอย่างรอบที่แล้วปีเนี้ยเราได้ปล่อยวัวลงมาแทะเล็มแปลงนะครับมันก็ส่งผลกระทบแต่ว่าถ้าหญ้าเรามัน เต็มพื้นที่ได้เสร็จสับเรียบร้อยแล้วเราปลูกได้เลยนะครับเพราะว่าเราจะไม่เอาวัวลงมาย่ำแปลงอีกนะครับเพราะว่าดูแล้วเสียหายมากเลยนะครับเสียหายนะครับสำหรับคนที่ ทำแปลงหญ้า พยายามจะเอาวัวลงมาย่ำแปลงตอนตอนที่แปลงหญ้าชุ่มนะครับ เพราะว่างัวมันหนักมันเหยียบลงไปแล้วมันเป็นห้อยงัวนะครับเนี่ยแปลงนี้ของผมนี่เสียหายมากเลยนะครับแปลงนี้ รอยวัวเหยียบย่ำเนี่ยชนิดที่แบบว่า โอ้ ตุกลุกติกลิกนะครับแบบยากอยู่ ตุกลุกติกลิก เนี่ย หญ้านะครับ ถ้าใครติดตามมาก็จะรู้ว่าขนาดผมลดไปแล้วสองรอบสามรอบหญ้าก็ยังไม่ยาวนะครับหญ้าไม่ยาวนะนี่หญ้าไม่ยาว นี่ มันกระทบหนาวนะครับก็อีกเอ่ออีกอย่างหนึ่งก็คือมีสมาชิกบอกว่าบางท่าน ของผมก็กระทบหนาวเหมือนกันแต่ของอีกบางคนเขาบอกว่าไม่หนาวโตดีก็คือแล้วแต่พื้นที่นะครับผมต้องบอกอย่างนี้เลยคือถ้า ถ้าพื้นที่ตรงไหนมันหนาว มันกระทบแน่นอนนะครับผมบอกอย่างนี้นะครับ บางทีเนี่ยประเทศไทยตอนนี้เนี่ยประเทศไทยฝั่งอีสานหนาวฝั่งขอนแก่นหนาวสกลนครหนาวแต่ว่าฝั่งฉะเชิงเทราเอ้ยใช่ไหมเออฉะเชิงเทราลพบุรีสระบุรีกาญจนบุรีฝั่งนั้นเขาไม่หนาวนะครับเขาหนาวเขาเขาหนาวหน่อยนะครับนี่เสีย แล้วพอพูดคุยกันในกลุ่มหรือพูดคุยกันอะไรมันคนอยู่คนละฝั่งนะอย่างเงี้ยนะหญ้าชนิดเดียวกันแหละครับแต่ว่ามันอยู่คนละฝั่งอย่างเงี้ย ของเจ้าหนาวมันคือชะงักเนาะ ก็บ้านผมมันหนาวเออมันหนาวต้องเข้าใจนะครับแต่ว่าฝั่งโน้นอาจจะหนาวอยู่แต่หนาวไม่ไม่เยอะอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยมันก็เลยมันก็เป็นชะงักมันก็ตามพื้นที่นะครับตามพื้นที่ตามภูมิอากาศแต่ว่าถ้าฝั่งโน้นหนาวเท่าบ้านผมอย่างเงี้ยณตอนนี้ก็ชะงักเหมือนกันนะครับต้องบอกงี้ก่อน ต้องชะงักเหมือนกันนะครับ คือหญ้าทุกอย่าง ติดหนาวก็ชะงักนะครับก็เหมือนกับที่ผมเคยบอกไปแหละครับว่าประเทศไทยเนี่ยเหมาะสำหรับทำการเกษตรแล้วก็ปศุสัตว์นะครับเพราะว่าหนึ่ง หน้าหนาวน้อย ปลูกหญ้าเลี้ยงวัวหรือว่าพืชอะไรที่ เราปลูกทำเป็นธุรกิจเนี่ย มันจะไม่ค่อยชะงักนะครับ ปลูกสะดวกสบายไม่เหมือนกับเกาหลีใต้นะเห็นไหมครับเกาหลีใต้ที่เรา เห็นเขาไปทำงานอย่างเงี้ยเวลาหน้าหนาวหิมะตกเนี่ยต้องทำงานในในเฮาส์ในมุ้งอย่างเงี้ยในเต็นท์เนี่ยครับอย่างเงี้ย ปลูกพืชก็ปลูกในเต็นท์อย่างเงี้ย ซึ่งปลูกในเต็นท์เราสามารถทำ เต็นท์คุมสิบไร่อย่างนี้ได้ไหมเออก็ได้แต่ว่ามันลงทุนเยอะอย่างนี้นะครับเนี่ยอย่างญี่ปุ่นอย่างเงี้ย หิมะตกนาน หญ้าที่ปลูกไว้ก็ ไม่มีหรอกครับหญ้าอย่างนี้ ญี่ปุ่นก็นำเข้าหญ้าแพงโกล่าจากเรานะครับ ทำได้เฉพาะพวก พืชอายุสั้นก็คือข้าวโพดพวกนั้นนะครับ อันนั้นไม่เถียงนะครับอย่างนั้นนะ เพราะว่าพอถึงหน้าหนาวแล้วเขาทำอะไรไม่ได้ไงครับก็ต้องตุนเสบียงไว้ อันนี้คือแปลงที่ผม แบ่งให้พี่เขา เอ่อ มาตัดไปให้วัวลืมบอกพี่เขาให้ตัดชิดดินให้นะลืมบอก ลืมบอกแต่ว่าพี่เขาก็ตัดตัดตัดได้ดีอยู่นะครับ ลืมบอกให้ตัดชิดดินให้แบบ อันนี้เลย เพราะว่าเดี๋ยวผมจะลดพอดีวันนั้นพี่เขา มาถามซื้อนะครับมาถามซื้อว่าวัวคลอดใหม่แต่ผมไม่ได้ขายนะผมให้พี่เขาฟรีเลยนะครับเนี่ย คือแบ่งปันนะครับคนในหมู่บ้านไม่ใช่ว่าเราจะแบบ เออ เห็นแต่เงินเต็นเห็นแต่ค้ำอย่างเดียวบ่แม่นนะครับนี่คือแบ่งกันไปนะครับให้พี่เขาตัดเอาเลยนะครับตัดพี่เขาตัดได้เนียนดีมากเลยนะครับ นี่ก็เลยให้พี่เขาตัดเอาไปเดี๋ยวเราก็จะลดน้ำ แล้วก็เติมปุ๋ย อีกแปลงหนึ่งนะครับแบ่งปันนะครับแบ่งปันไม่ได้ซีเรียสนะครับไม่ได้ซีเรียส เรามีเราก็แบ่งปันนะครับ แต่ว่า แบ่งปันหรือไม่แบ่งปันก็ขึ้นอยู่กับแล้วแต่ดุลพินิจนะครับดุลพินิจของแต่ละคนนะครับ โมเมนต์ยูซื่อๆมาขอกับโมเมนต์นะครับไม่ไม่ไม่ใช่นะครับ ต้องมีคุณประโยชน์ต่อกันนะครับ เออ ประมาณนั้นนะครับเนี่ย ต้องมีคุณประโยชน์ต่อกัน เอื้อเฟื้อเกื้อกูลกันนะครับ พาชมดูนะครับ ที่ผมมองไว้ก็ว่าจะลองปลูกนะครับแต่ว่ายังหาวิธีไม่ได้นะครับหาวิธีปรับดินไม่ได้นะเพราะว่าพื้นที่ว่าอยากจะปลูกกล้วยนะเพราะว่าเรามีน้ำเนี่ยครับเนี่ยหน้าแล้งอะผมลดหญ้าด้วยแล้วก็ได้ลดกล้วยด้วยอย่างเงี้ยนะครับผมมองอย่างนั้นนะแล้วก็สองแปลงนั้นอ่ะมันเป็นมันไม่มีน้ำจากที่อื่นมานะครับมันเป็น มันเป็น แปลงที่อยู่หัวไร่เลยหัวหัวนาผมเลยคือไม่มีน้ำจากแปลงอื่นลงมาเลยรับเฉพาะจากน้ำฝนนะครับเนี่ยก็คือมันสามารถถ้าฝนดีมันฝนดีก็รับเฉพาะน้ำฝนคือระบายได้อย่างเงี้ยครับผมก็เลยมองไว้อย่างนั้น ก็พอดีเลยสองไร่นะก็ วางแผนก่อนนะครับว่าจะทำยังไง ขออนุญาตวางแผนสักนิดก่อน ก็อยู่ในช่วงนี้นะครับ ส่วน เขาเรียกว่าอะไรนะ ส่วนของ หญ้ามันมาเลก็เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นี้ก็จะตัดแล้วก็ ปล่อยให้แห้งแล้วก็เผาไฟทิ้งนะครับ เผาไฟทิ้งทำความสะอาดแล้วก็จะได้รดน้ำนะครับ ก็อยู่ในช่วงนี้แหละ ก็ปลูกไปเรื่อยนะครับ ปลูกไปเรื่อย อันไหนดีเราก็ว่าดี อันไหน อันไหนดี อันไหนเหมาะกับของเราเราก็ว่าดีนะครับ อันไหนไม่เหมาะกับของเราเราก็บอกว่ามันไม่เหมาะกับพื้นที่ เพราะว่าเอาพื้นที่ อ่า บริบทพื้นที่เป็นที่ตั้งนะครับ เป็นประเด็นเป็นสำคัญ เออ ไม่งั้นเขาคงไม่ปลูกหญ้าเนเปียจนได้สับขายตันละพันหรอกนะครับ เออ คันว่า ไอ้หญ้านี้คันว่าหญ้าอื่นบ่ดีนะครับ เออ คันว่าหญ้าเนเปียบ่ดีนะครับ แต่ว่ามันอยู่ที่พื้นที่นะครับ มันอยู่ที่พื้นที่ ถ้าสั่นเขาสิมีการเฮ็ดอ้อยเฮ็ดมันหรือเนาะครับแม่นบ่เขาก็เฮ็ดแต่นาเบิดเด้อ มันก็อยู่ที่พื้นที่นะครับ นี่คือยกตัวอย่างนะครับ ยกตัวอย่างว่าทำไมฝั่งโน้นเขาทำมันเขาทำอ้อย บ้านผมคือเฮ็ดนานะครับ มันอยู่ที่พื้นที่นะครับ พื้นที่ใครเหมาะผสมกับพืชอะไรเหมาะกับหญ้าอะไรก็เอาไปปรับ ก็เอาไปปรับก็เอาไป อ่าทำนะครับ ให้มันเหมาะสมกับบริบทพื้นที่ของเราบ่แม่นว่า เอานางสีมาปลูกอ้อยเนาะเออเอานางสีมาปลูกมันจังซี่เนาะครับเออ พอน้ำหนาฝนมามันก็ท่วม เน่าเบิดนะครับ เนี่ย แปลงนี้ที่ผมยืนถ่ายให้ดูนี่คือแปลงคิดว่าน่าจะปลูกกล้วยนะเดี๋ยวนี่ หนึ่ง สองสาม สามแถวสี่แถวได้นะสามแถวพอนะครับหนึ่ง สามแถวนี้ก็สามแถว น่าจะได้อยู่นะครับ ตั้นเป็นหนึ่ง รถรถก็ทำงานได้ โอเคน่าจะได้นะ ผมมองดูแล้ว แปลงนี้สี่แถว เว้นขอบ เว้นขอบคันแทไว้แล้วก็มาตั้งหนึ่งแถวเว้นไว้แล้วก็ตั้งสองแถวสามแถวสี่แถวได้แปลงลงก็สามแถวได้โอเคได้นะครับ ได้ก็คือจะได้แบบเอารถมาปรับพื้นที่ทำ แต่ว่าประเด็นอยู่ มัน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 ยากอยู่นะไม่ไม่ไม่ใช่ว่าทำได้ง่ายๆนะครับผมผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนที่ในหัวผมที่ว่าผมวางไว้เนี่ยคือหนึ่งพื้นที่ทุก พื้นที่ตรงแปลงนี้คือให้เสมอกันแล้วก็ยกแปลงขึ้นมา ซึ่งพอยกแปลงขึ้นมาแล้วพื้นที่ตรงที่ปลูกหญ้าทุกอย่างต้องเสมอกันด้วยนะครับ ทุกทุกทุกแปลงต้องเสมอกันด้วย หรือ หรืออีกนัยยะอย่างหนึ่งผมรู้แล้วว่าผมจะทำเนี่ยผมแบ่งเป็นล็อกดีกว่าอ่าผม เพราะว่าถ้าผมทำพื้นที่ทั้งหมดเสมอกันมันไม่น่าจะได้แบ่งเป็นล็อกดีกว่านะครับบางล็อกอาจจะสูงกว่ากันบางล็อกอาจจะเตี้ยเตี้ยกว่ากันนะครับอย่างอย่างอย่างนี้ดีกว่า เออแล้วก็ได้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 ปลูกกล้วยด้วยโอเคผมผมผมจะทำอย่างนั้นดีกว่า ทำไมถึงทำงั้นเพื่อว่ามันง่ายสำหรับการเอ่ออ่า เขาเรียกว่าอะไรนะง่ายสำหรับการปรับดินปรับปรับพื้นดินปลูกหญ้านะครับผมได้แนวคิดแล้ว เดี๋ยวจะไปเสนอโครงการพี่สาวก่อนนะครับทีนี้ น่าจะ ได้อยู่ ก็ตามคาดคะเนก็ได้สี่แถว ห่างแถวละ ห่างหลุมละ เมตรเมตรเมตรครึ่ง ระหว่างหลุมเมตรครึ่ง เมตรครึ่งหรือสองเมตรสองเมตรก็ได้นะเพราะว่า ตามที่ผมมองคือผมจะปลูกระยะยาวเลยนะครับ คือผมดูศึกษาดูเมื่อกี้ปลูกกล้วยของพี่เขาเขาก็ปลูก หนึ่งจุดสอง เมตรถึง หนึ่งจุดสาม เมตรนะครับอยู่ประมาณนี้ หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม นะครับแต่ว่าเขาเอาสามรุ่นแล้วเขาก็โละปลูกใหม่นะครับของเราก็ ไม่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 น่าจะได้ทำอย่างนั้นนะครับของเราก็น่าจะปลูกยาวเลย มองดูแล้วน่าจะได้ลงมือทำเลยนะครับ จวดจัดเลยนะครับ ครับบรรยากาศ เมื่อกี้ก็ว่าจะเดินมาถ่ายปั๊มโซลาร์เซลล์ให้ดูแต่ว่ามองเห็นเนี่ยท่อ พี วี ซี แล้วเดี๋ยว ไปเก็บท่อ พี วี ซี ก่อนนะครับ ครับนี่ก็เดินมาจะเก็บท่อ พี วี ซี คืนแล้วก็จะพูดถึงเรื่องวัวนะครับวัวผมไม่ได้เอามาปล่อยแปลงนี้แล้วนะครับผมเอาลงไปปล่อยอีกแปลงหนึ่งอยู่ตรงติดวัดที่คลิปเมื่อวานแล้วนะครับผมเอาลงไปปล่อยตรงนั้นแล้ว ปล่อยตรงนั้นก็คือเขาเรียกว่าอะไรนะก็จะเป็นแบบ แบบแบบมู่แหละครับแบบเพื่อนเขาเพื่อนเขาก็ปล่อยปล่อยทุ่งอย่างนั้นนะครับเพื่อนเขาตอนนี้ก็เลี้ยงวัวแบบปล่อยทุ่งอย่างนั้นแหละไม่มีใครได้เกี่ยวหญ้าให้กินหรอกนอกจากผมนะครับก็ผมก็เนี่ยเกี่ยวหญ้าให้กินอยู่แต่ว่ารอหญ้า รอหญ้าให้มันหนาก่อนนะครับถึงจะเกี่ยวพอผมเกี่ยวได้แล้วผมจะม้วนเป็นก้อนพอผมม้วนเป็นก้อนแล้วผมก็จะเอาลงไปแปลงนั้นแหละเอาไปถิ่มไว้เยอะหันนะครับมือละหาก้อนหกก้อนก็ว่าไปนะครับเอาไปถิ่มไว้เดี๋ยวมันก็จะกินเองมันนะครับงัว เราจะไม่เอามาแปลงนี้แล้วนะครับแปลงนี้ก็คือพักหน้านี้ก็คือพักอย่าง หญ้าแพงโกล่าผมก็จะพักแล้วก็คือจะได้รดน้ำรดอะไรไว้แล้ว อีกประมาณเดือนหนึ่งก็จะค่อยปล่อยวัวมาแทะเล็มเอาวัวขึ้นมานะครับก็คือจะได้รีบรดน้ำรีบทำอะไรนะครับทีนี้ จะรีบรดน้ำแพงโกล่านั่นแหละครับอันดับแรกเลย เดี๋ยวขนท่อก่อนครับ ครับนี่ก็เก็บท่อมาไว้แล้วนะครับท่อ ปุ๋ยขี้หมูก็อยู่ตรงนี้นะครับยังไม่ได้หว่านนะ เดี๋ยวเป็นวันพรุ่งนี้หรือว่าวันต่อไปก็ค่อยหว่านนะครับ ท่อเก็บเรียบร้อยแล้ว ก็ เตรียมตัวแล้วนะครับทีนี้ เดินดู วัวก็ไม่ได้ลงมาแปลงนี้แล้ว เสาร์อาทิตย์ก็จะตัดหญ้าตรงนี้แล้วก็รดน้ำ หญ้าแพงโกล่าไว้นะครับรดรดไว้เฉยนะครับรดไว้ ปั๊มน้ำขึ้นมารดไว้เพื่อว่าให้ให้เขาเรียกว่าอะไรนะให้น้ำมัน เอ่อให้หญ้ามัน แตกใหม่นะครับแตกกอใหม่ส่วนจะทำใหม่หรือไม่ทำใหม่ก็รดไว้ก่อนนะครับรดให้ดินมีความชุ่มชื้นก่อน ก็คงจะไม่ทำใหม่แล้วครับก็ ปีนี้ก็ทำไปก่อน แต่ ปีนี้ก็มีแผนก็ตรงนั้นแหละครับ ปลูกหญ้าแล้วก็ปลูกกล้วยด้วยนะครับหญ้าเนี่ยคือจะปลูกอยู่แล้วแต่ว่าพอดีเมื่อคืนเนี่ยมีแนวคิดว่าจะปลูกกล้วยเสริมก็พอดีเลยนะครับ ก็จะได้เอากล้วยเข้ามาเสริม ก็ ดูแล้วน่าจะได้สี่แถว ส่วนแถวละกี่ต้น ก็รอดูนะครับแถวละสิบต้นก็สี่สิบหลุมนะครับ ก็สี่สิบหลุมก็โอเคครับสี่สิบหลุมได้เจ็ดแถวสองแปลงเจ็ดแถว แปลงละ สิบหลุม ก็เจ็ดสิบต้นนะครับโอโอเคอยู่นะครับกล้วยเจ็ดสิบต้น น่าจะไปเวกล้วยหอมหมดนะครับกล้วยหอม กล้วยหอมเพราะว่า กล้วย กล้วยน้ำว้ามะลิอ่องของเรานี่มีท่อนพันธุ์อยู่แล้วนะครับ ท่อนพันธุ์อยู่แล้วนะเป็นกล้วยที่แบบว่าผมไม่แน่ใจว่ามันแบบมีอายุไขหรือเปล่านะกล้วยนะ มันมันมันจะเหมือนต้นไผ่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะเพราะว่าเนี่ยอย่างกล้วยพวกเนี้ย ขุดมาต่อๆกันมาตั้งแต่ผมเกิด กล้วยอย่างเนี้ย พ่อแม่ปลูกไว้แล้วก็ย้ายย้ายเข้าไป ย้ายออกไปย้ายออกมาย้ายออกไปย้ายออกมาอยู่ตรงนี้แหละครับ ก็วันนี้น้ำก็จะเพิ่มขึ้นอีกแล้วก็ให้มัน ถึงกล้วยนะครับเนี่ย ผมดูแล้วนะ ได้ประโยชน์หลายทางนะ กล้วยผมก็ไปวางขายหน้าร้านได้นะครับหน้าร้าน ที่ในอำเภอพลนะครับ มีพี่ชายมีร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ในอำเภอพลเอาไปฝากขายได้นะครับ หวีละยี่สิบบาทสามสิบบาทนะสามสิบบาทยืนพื้นอย่างเงี้ย ถ้าเป็นกล้วย กล้วยหอมนะครับน่าจะไปเวกล้วยหอมแล้วเพราะว่า ถ้ากล้วยน้ำว้าก็ดีขายใบด้วยแต่ว่าผมไม่มีความรู้เรื่องขายใบเนี่ยอย่างกล้วยน้ำว้าอย่างเงี้ย ถ้าสมมุติว่าเราไปขายนะครับมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าหวี หวีละ สิบห้าบาท เนาะ มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเอ้าทำไมคือขายถูกแค่แต่ว่า ก็บ้านผมมีคนปลูกกล้วยขายอยู่นะครับปลูกกล้วยขาย คือราคาส่งมันก็ราคานี้แหละครับราคาส่งอ่ะ คือราคาส่งของเราเราขายเองไงครับราคาส่ง กล้วยน้ำว้ามันไปได้หลายทางนะครับหมายถึงว่ากล้วยน้ำว้าน่ะมันไปได้หลายทางเอาไปทำกล้วยฉาบเอาไปทำอะไรนะครับมีสั่งเยอะนะครับเนี่ยอย่างตรงนี้ เดี๋ยวน้ำขึ้นมา ถึงแล้วก็ น่าจะ โอเคแล้วเพราะอยู่ในช่วงของเขาเรียกว่าอะไรนะ ตั้งตั้งตั้งตัวอยู่ ถ้าน้ำพอเพียงพอก็โตนะครับก็โต แต่ว่าถ้าเราปลูกเราก็ต้องใส่ปุ๋ยใส่อะไรด้วยนะเนี่ยน้ำก็ขึ้นมาแล้วใกล้ถึงโคนแล้วนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ารากกล้วยเนี่ยลงไปถึงสระน้ำหรือยังนะครับตอนนี้ก็น่าจะถึงแล้วล่ะเพราะว่า สังเกตอาการดูก็ กล้วยก็เริ่มแตกใบใหม่แล้ว กล้วยเริ่มแตกใบใหม่จากการที่น้ำ มีน้ำขึ้นมานะครับเนี่ย วันนี้ก็จะเพิ่มขึ้นมาประมาณสักคืบหนึ่งอีกสองสามวันก็ น่าจะเต็มสระกล้วยก็จะได้ อานิสงส์นะครับอานิสงส์จากน้ำที่เราไอ้นี่ขึ้นมา ส่วน ส่วนฝั่งนี้ที่เราดูนะครับคือ นี่ ฝั่งทุ่งนาผมปลูกไว้นี่คือน้ำท่วมขังนี่กล้วยกล้วยไม่ไปไหนมาไหนเลยนะครับนี่ ปลูกไว้ น้ำน้ำท่วมแปลงหญ้านี่คือนานแล้วก็ท่วมกล้วยไปด้วยกล้วยก็ รอดตายอยู่แต่ว่าไม่โตนะครับก็อยู่ประมาณนี้แหละ ก็พอกำลังจะโตก็แล้งอย่างนี้นะครับ มันก็เลยไม่ balance กันสักทีไงครับเราเราเขาเรียกว่าอะไรนะจัดจัดไม่ balance กัน ก็ต้องรอดูก่อนนะครับเนี่ยที่เราจะทำ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับพาชมบรรยากาศเฉยๆนะครับตอนนี้ก็ไม่ได้ปล่อยวัวแล้วนะครับพี่ชายจะเป็นคนปล่อยละ ลำก็ไม่ได้ให้กินนะครับถ้าถ้าเอาลงไปแปลงนั้นก็ตอนนี้ก็พักลำก่อนเดี๋ยวมีความคืบหน้ายังไงก็เดี๋ยวจะ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะจะอัปเดตให้ดูนะครับสำหรับเรื่องวัวนะตอนนี้ก็ขออนุญาตอ่าศึกษาข้อมูลเรื่อง อ่า ปลูกกล้วยก่อนนะครับแต่ว่าจะปลูกหญ้าอยู่นะครับแต่ว่าจะปลูกกล้วยก่อนก็รอดูน้ำต้นทุนด้วยนะครับจะทำอะไรก็ต้องรอดูน้ำนะครับเพราะว่าหนึ่งก็ต้องคือเอาน้ำขึ้นไปลดแปลงให้มันชุ่มก่อนแล้วก็ปรับพื้นที่ปรับอะไรนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ